ป้จ้าปลาลุงมันจะคองคองของครัวเลจ้าตัมเจียวกาปิน้ำมัต้มตุันตุนบบี่ตะเกียวไข่เนี่ยทอคกระดานตีนตมเกียบปี๊เน่ววันนี้แค่กันทำเนี่ยหมดแล้วตัวเลขไปเรียนแล้ว่าว่า ก็สิหน่งมะเขือมะเขือกีอน่างมะเขือมะเขือวมะเขือวเอามะเขือเอาแบบือมอเลย

อาหารแกงเข้าใั้เดืลงทุกคนเด้อหนึ่งมะเขือหนึ่งมะเขือวัวน้อไม่ต้มมเที่ยวกาปีพี่น้องขาดบ่ได้เลยเอาติ๊บเที่ยวมาก็ได้น่อมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะทุกคนใครคลิปในนี้ในนี้ไม่ผัวใหญ่ผัวใจญเห็นมันไม่ท้องมากินน่ะหามันเท่ามึงอะไรเด้อว่าเห็นเขอดอยู่บ่น้ำจะเอาไรน้ำก่อนเก็บคออยู่อะ บ่แลนี่มันกินแต่น้ำก้อนน้ำเอไปแต่ไปบ้านเจี๊ยบคออะไรไม่รู้กินแต่น้ำก้อนแล้วก็เจ็บคอมากินเ้าน้ำกันมามาให้หลงมาหางเข่าหางน่องอันมาแทงยามนี้ฮั่นเขาอไอจีไม่จอดซื้อมาตอนไม่เท่าแล้วพอดีรถเข่ามาตามเดียวอยู่ฮั่นรถเข่าตามเดียวอยู่โค้งมาแทงแล้วรถติดที่เราไอยาเท่าไปที่หน้าก่อนฮะมันจะโค้งเนี่ยบ้าน ใช่ลาแต่กระพิรใหญ่นะแค่กินแล้วนะกินแล้วมีแต่จำหน่อไม้เกี่ยวกับพิรนี่แล้วไม่บงหลายเท่าไรบ้างอืมโชิวนหาายู่อ้อมันอบเปิ้นักเขาบ้านอี่หวานข้านหนึ่งหานขึ้นจำมีทองกางเขาให้เราสาม้ำอืมองแกงบ่ลระักเ เดี๋ยวไปเกียงต้มข้าวจ้ำเจียวทันระยาอืมทานเลยะน้พันดนารักเนี่ยกลัาทองข้างหน้าเราจะนอนอืเอาเละเยกพมามาือนกันเจ้าวันนั้นนี่ม่น้ายเราบอกเป็งหมอสินีต้นต้มน้ำซุปเป็นหมอสน อยมากแต่แท้แด้แก่กพวิกับอันอันมัพิกงามนี่ก็มืดแล้วบมือเหมือนแล่นมดแลเนอะกมันไม่งามล้วแก่น้ได้ขอหนือสิเจออนนู้แนาะนอ้วไมไม่ยังก็ได้ไม่ยังก็ได้ไม่ไม่ทำมันพลาดเมืนเส้นแกวนี่ แทบไปห้องแสวกะปิมันก็แทบมากมดนจะนนี่ใครช่วย่ซิ้นเนียบผมแทบเท่านี้ฮะโอ้กินซิ้นกินเหียบผมแทบกินน่เอย มาจ้องกับมึงลาแพร่ลายาดจะได้หวยฮอือมมีคนหาเนี่ยเลไม่ค่อยอม่ายนืไม่ค่อยอย่างนึงนไก่ค่อยมานจ้องกับมดแงานนี้มันเมดเวทพักข้าวเลยเนี่ยกินหมกกระ้าไม่เท้าแล้วคุณรถนะรถรถหมกกระเชิาแทบแค่ขอนั่งรเด่นหัวมันอยหัวนี่เด่นหัวมันที่มันจม้ตาเนาะเด่นหัวมันถงมันจมตาเน อดท่เนาะเด็กเข้มไข่ทองนะนอนบ้งะวันอื้โอ้ยทองนันบเห็นเลยไปกันเลยหรออ้าวบ้านีบ้านี้บ้านนีเขาเขาเขาขับน้น กล้ามาค้อนข่อยข่อยห้คนผู้ช่างผู้ส้าข่อยห้เมื่อยซอยลแมันเข้าโมยแบบแปงเงินเข้าห้าสิบพัแล้ว่เทานเพิ่มยกังเพ่มผมไม่ทานดอกแล้ววันไหกี่เผาเพื่อเราผมมีลงในวาสุดใจหน่อยไปไปบ้านเลยนะแล้ววันนี้มีอยู่งั้นห้า เอาเง uh, no no, no, no. ินมาเิ่มก่อนนีจ๊ะาน้วไปอยตัวเอาเงินคนตัวเอาเงินคนจะมาไม่ลงให้ให้ดจากให้ลแ่แรกวเราจังลักเราเคยขอเราอยขอเลยอือ้เแล้วเราได้เรอเดีเอาถ่านมาเพ่ก็จังวตัวจะห้นายเลยห้าสิบบาทอือเล่นั้นเรเลยเร็วเลย ลาวแล้วจะมาให้อ๋อได้ก็อะไรบ้าไม่ได้เลยจุนละไม่พด้ลงไปอี่แห้่ลาบัดลามาเทน่าจังดาแล้วลามาขอเทนางจังดานะดาแล้วบัดงงไหวงงดาเพราะใส่เพรานักนางงคหรอหน่อยวะนาง่ายพอไป่าย เอาไปก็เขากินขุนยาวคือคนปากอันนี้เอาไปตัดเป็นหนึ่งก่อนงไงอเปตัดเป็นนึงกอนเจ็บแเปัดซิไม่ทนเจ็บเนาะอมบ่ะอมนะกินข้าวละเก็บปัดซิไ่แบแพงเนาะ เขาได้กินแม้จะเข้ามาอย่างคุณว่าประามืนงานไปเลยรถนะงานหม่เรเปิดบ่เปิดออกซวนนี่เลยอยากกินไปยายำอจะเอามาเตรอยกับบก่อเขากินได้เหงนเขากินตางอาหารอะไรนี่เลยใช่เมื่อห่อเข่านะลืมไปเอาซับใช้ห้อเขานะ สึกเกลือสึกเป้งนัวสซน้ำตาลอืไปหาบ่อกพื่อนันไปวดไปหาฮะาหน่อไว้เมื่อแรงอยากไปพี่หามานด้บุกไปแลละสอกง้อก็ได้ข่าบุกทบุกไปแล้วห้องหาได้โบวาแล้ว เมื่อเกิดเนาะมืออื่นจ้ะเจ้าหายก็ได้กินมื่อนี่แล้วมื่อื่นบ่เจ้าไปเอาม้าล้วนนั้นแม่น้อยจ้ามาต้มแล้วสิร์ทหงว้ต้มสิร์ทหงไว้ เป็นแปลเวียกามาเล่นครับน้ำอับ่าเลยเล่นให้เนอกไปห้เด็ดสองเลยเนี่ยเด็ดฮ้อนเด็ดแล้วมันไม่อยู่เขาไหก็ต้าเื่อไม่ห้องขอยห่องจองเอามาแค่ข่อยเลยตั้งของนอนนะแล้วมันไม่อยู่กีอีกแลยทีนี้เมื่อเมื่อ่นกขาหม่ิกระป้าเอาไรนี้มาเพลิด ก็ปบบท้องถุนที่เขาไล่หนีแล้วก็ความท้วมย้ายอินแต่โทรศัพท์เปลี่ยนเวลาอินป้าให้แข้งทุกยืนอยู่บ้านแข้งทุกอาบน้ำอาบแต่พูดมาขึ้นเพื่อนเดิน้ำใสอยู่นี่นะได้ยไปพามาถึงเม่ออยู่ทางนั้นเป็นนั้นก็ก็ไปเห็นนั้นได้หาบน้ำมาหาบน้ำเลยทางนั้นทางนี้เขายังบอกไทยแมสได้หาบน้ำอาบไป่าบอาบอาบแล้วแม่ออกน้่ง ก็มีดีมันเรือหลเนาะหลอดสบายแต่เห็นเบียบป็นะรหนไม่ก็อยกามเห็ดเบียห็ดเบียบเราต้องลิ้มเท่ารทับเดีวจันจเนไม่หรอกไม่สีหายอมันจะยังคนหนนเขาจะยังคนเนาะยื้อๆมันจะกห้คนเด้ขันโมเห็ดไหนาย คนเห็นบอกว่ามีขานมันเกินั่งหงหามหนุ่มหูอือนุ่พันใดเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนบอเพื่อนดินขี้ดอนเต็มกินแล้วขุกษาพมีละาป่วยบ่วงโล่งใจอะไรเนี้ยเนอะเสื้อผ้าเลยนอนนี่บนอยู่บนนอนบบได้เอามาตากแดดจักเถื่อหงาที่ท่วมเพื่อนเลยบ่บ่ทางเอ้าอพากันทางอือ โม่จะคือมะเขืออะไรครับคนขีข้าขมึงอาอะไรทองหานปากระบมดหาไปกระบมดมึงคนขี้ข้าเล้อปอยตรงนี้เออตากนมันตากไม่มดอืตยน่แรกสนีนะเออันได้อนนนานเลยน้เข้างีนะมเ็ดไ ต้องให้ว่าให้คนบูักความนี่ให้ <lymph> คนบูกความจังให้นนะโอนได้ขขาเนาะ แนนันเจะเด็หก็นคือกันบ่มห้นฝายเขาียวมินละอ้นเดีิน้นเดียวแอมูนาะแค่กนหมูแล้วเขาเห็ด้เป็นตบเขาขาเอาขนมมาดิโดมาตัวพดาวขนมสอันด้อดิโดนึ เขาเสือเงินห้าสิบัวได้เสือเศนนึงเอาแม่แหละเขาคืองระับเนอ้ากระตอมูแล้วะห้าเดียวนะเออเดี๋ยวไปกินนะงานงานอันนี้ไปต้ามาวะได้วันนี้มุสุดแล้วนี่มุสไคืนไปชุดนี้ได้แม่นวีไปหอบลาได้คืนนึ่งเลยเอฟคนมูค่อยก่อนบาทเดฟันคาเดออนบาทอยู่เพือนเขานะเออมีอย่างัรมีสองบาท เอิรนคูบาขึ้นมาเอินบอกเอิรนคูบาขึ้นมาเงินแล้วก็หาผักเข้านี่เพาพ่อแม่กินเออหาผักเข้าพ่อแม่กินแล้วปอนบาทฟังทำเป็นบุญเนื้ออะไรไม่จ่อแต่คนเราเขาถือ้าเข้านี่ก็เขาคือพื่นหลังนะคนข่าหลังนั้านิะาสบาสิบสิบสาสิบ้บ้านเอิ้น้ามาบาาาบ้บบ ผมก็ลลมแล้วอันถาหนุยม oui> ันถ่ายูตอมีน้อยเหมือนรูปวาดคน่นเลยเนาะแม่นน้างก่อนป่ะถ่ายโอ๊ยก็ถ่่วิดีโอนั้นนมาเบ้างแต่มแล้วคนญ่่มยถ้ถ่ายจะสมงใหน้อ่เออแต่วันนี้อันมือค่อยขี่มาให้ก็เนาะไม่ใหู้วาน เต็มว่าเลยได้เสรส่งคนละไอ้านึงสองคนเอ้ทานึงเครื่องละไม้นส่งคนเป็นได้ห่างไปเนาะเ่อคือล่วเนาะเฮ็ดกระคนละอย่างเลยเอมาไทยอยู่ค่อยกทไทยแล้วคนแล้วก็ควรคือเดียวนี่แล้วแต่ว่าจุค่อยฮันอีดในั้นจุเช้าพัดอีดและอีดแต่มือเดือนก้าดัดเออจุค่อยฮันละแม่นห่อเเฮ็ดผักเข้าคือกั้ยเน็ดเอาจุค่อยเฮ็ดก่อนฮันละแม่นเฮ็ดผักเข้าไปเพื่อผีพ่อผีแม่เออทุชัก ม,มือเดี่มเกาดับนี่แล้วไม่เอเธอผีบีมีพี่มีน้องกินเอ,เอเอผู้ตายหูตายห้ากินเอทเธอผีฝ่าย่าแฮ่กินเออเทอรีใส่ลยาดพี้ว่าผ่านเนาะใส่มือตอนไม่ยาตีพี่น้องไม่เาไม่จะแก้เบียให้มันหักแกะไหนเิเบียอีกบ่เนาินก่อกินเบียอันหักแกะอันผู้น้อยอันเปรียอมเอง แม่ก็ยอมเองว่าบกินได้ละบกินได้ตีพายกินนี่นม่จากโมงคือว่าสองสามโมงเขาจะนึกนี่นมันคากได้อยู่เพ่ไหนข้าวญี่พุ่นเนาะนี่สิบสามนี่ว่าานสลัดทานข้าวสลัด้านข้าวสลัดไม่ทานพวกทานหอข้าวสลัดเหมือนบอกสลัดินั่งกินอามือยังติดไปเอาะย่งิไปมืาะยูพัดยังสิไปเนอะยูก่เอมอสิบสามนี่เออไวเาะมูนี่ฮันเอคนใช้ คายยังด้จำเลยคอยไปเพิ่มดคอยนี่ลราพูดนึงรได้ไปสองบ้านเออไยัดห่อข้อไปแล้วเออ่อข้อหอดหอ้ดห้่อเดอบริโคพาดีคอนะเออห้ไปกันจะเมื่อหน้าถ่ายคิปนเบ่งนี่เด้อเอออันบอร์แม่บอร์แลถ่ายบัตรบ้านปีสิบสามนี่ปนบานมันมีสิบเก้าาทเออได้ดคุยอันปอนบาทละสิบพันสิบพันเนี่อเอผู้ขาบุญมีเขายปอนบาทละพันสองพันเออเอ้าวผู้ขายแด่เพื่ มาลายลายนท่านมาลายไปเเสื่อเครื่องงามเอคำเอเออท่านบอเออเออเออล้ั่นเนาะเมื่อสิบสามเนี่ยมันนี่มันกดสามคัแล้วสี่ห้าเดือดเมื่อสิบสองสิบสมสิบก็กะําได้คืนยี่บอแต่งหม้อข้าวุ้นข้าปาาแต่งม้อฝอม้แกงอ็ดลอีสก้อยแตว่าเอาไปสู่คือว่าไทยอันคือสมมติว่าไทยอาจสะร้อนสะเหมาบ้านกันนะแะแต่งข้าไปสู่ที่ละบ้านเขาอันแม่บักเตอร์ ไปบาเอไป้าบานรุ่เดอนข้างก็ได้ขนมเขาเดสามเดอสี่เรจะฟังคำพาะเดชท่านแห้งแน่แต่ทายันทาซ้ายข้าวของกุ่นก้อนเนราะละยางเน้อคอดละยางเนื้อนี่นะหัข้าวนี่อันนั้น่นหนอยมาเลยบ๊อมากินข้าว จอบมันชอบมูบ้เห็นดูแล,ลสองเ <c oughs> ออลาไปคนไมจ้าฝอกกดไลค์กดชา์กดกระดิ่งฝากซ่องมันอนเป็นมี้าตรไล์